สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Destroyerz นะครับผม วันนี้นะครับเรามาพบกับเกม zone4 Extreme อีกแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าผมเล่นเซตอะไรนะครับแล้วก็ใส่ของ cash เป็น เซตไหนบ้างนะครับผมแล้วก็งบประมาณที่ผมทำไปเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เซตที่ผมใส่ก่อนแล้วกันนะครับก็นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเซต Overload นะครับผม9ส่วนนะครับผมก็มาเริ่มกันที่ผมนะครับ ผมก็อ113นะครับผม เสื้อนะครับอ118นะครับผมกางเกงอ111นะครับ ประดับนะครับอ150นะครับผม แหวนนะครับอ113นะครับ ต่อมาเป็นหน้านะครับอ120นะครับผมก็มืออ120นะครับรองเท้าอ120นะครับ แล้วก็หลังอ170นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเดือดจัดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่ง cash นะครับฝั่ง cash ผมก็จะใส่เป็นเซตแบบว่างบประหยัดนะครับไม่ได้ราคาสูงมากมายนะเพราะว่าด้วย เลเวลผมแล้วเนี่ยมันยังเวล50อยู่นะครับผมจริงๆมันต้องเวล55นะครับถึงจะดัน ฮิตถึง 5,000 ได้นะครับผมก็ ในอนาคตแล้วกันนะครับผมอาจจะขยับขึ้นนะครับ ทำเป็นสายลงวอเต็มตัวนะครับก็จะดันฮิตให้ถึง 5,000 บวกบวกให้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ ผม cash ก่อนเลยนะครับก็ใส่เป็นผมหมาป่านะครับผมก็ บวก9นะครับอ90นะครับผม เสื้อนะครับเป็นเสื้อ1ปีนะครับอ100นะครับผม กางเกงนะครับอ100นะครับ แล้วก็หูประดับเอวนะครับผมอ103นะครับผม แหวนเป็นใส่เป็นแหวนสไปเดอร์แมนนะครับอ104นะครับ หน้า Devil นะครับสีน้ำเงินนะครับอ101ครับ แล้วก็มือสไปเดอร์แมนนะครับอ110นะครับ แล้วก็รองเท้าสไปเดอร์แมนนะครับอ104นะครับก็ใส่3ส่วนจะบวก SP 1200นะครับผมแล้วก็หลังนะครับเป็นหลังกระจกนะครับผมอ102นะครับผมก็ จะมีประมาณนี้นะครับผม skill ก็ ใส่เป็นบวก8นะครับผมก็เป็น skill หลักๆนะครับลง D บวก8นะครับลง D หลังบวก8นะครับแล้วก็ E บวก8นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โดย status โดยรวมผมนะก็จะได้เป็น Attack นะครับก็ Hit 4,200นะครับ Spe 4,200นะครับแล้วก็ Defense ก็จะเป็นติดลบหมดเลยนะครับทำไมถึงต้องทำติดลบนะเพราะว่าพอเราเขาตีเราเนี่ยหรือว่าเขาวิ่งชนเราเนี่ย mana เราก็จะได้เพิ่มมากๆนะเพิ่มมากขึ้นนะมากๆเหี้ยอะไรล่ะ ก็พอเขาตีเราหรือเขาวิ่งชนเรา mana เราก็จะได้มากขึ้นนะครับก็จะเก็บ mana ได้ง่ายนะแล้วก็สามารถ E ได้ตลอดนะครับผมมันก็จะโกงนะครับในห้อง PVP เนี่ยโกงมากนะครับ ยิ่งคนติดลบเยอะๆนะยิ่งโกงมากนะครับ ก็งบประมาณมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะเพราะว่ายิ่งติดลบเยอะอมันจะยิ่งสูงขึ้นนะครับผมก็ เลือดผมก็มี 17,000 นะครับ SP 15,000 นะครับ Critical 85 นะครับแล้วก็ Cri Damage 135.2 นะครับผมก็เล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับผมก็โอเคนะครับ แล้วก็ฉายาผมใส่เป็นฉายา Shadow Panther นะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูฉายาว่าบวกอะไรนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับฉายาก็จะเป็นบวก Hit Attack 100 นะครับ Space Attack 100 นะครับบวก HP 2,000 นะครับแล้วก็ SP 1,500 นะครับคีบวก 10 นะครับแล้วก็ Time Moving Speed นะครับบวก 20% นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ใส่เป็นกวางนะครับ ก็บวก Cri Damage 5 นะครับผมก็อันนี้ผมยังอัพเวลไม่ตันนะครับผมก็ไม่มี M นะครับผมก็ปล่อยเปลือยเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ งบประมาณโดยรวมที่ผมทำนะครับทั้งตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 25K ประมาณนี้นะครับบวกลบนะครับก็ ฝั่ง normal เนี่ยจะค่อนข้าง ตึงนิดนึงนะครับมีราคาอยู่ก็อ110ขึ้นนะครับอ110ถึงอ170ครับ ก็ฝั่งแคสก็ แต่ละชิ้นก็ ไม่ค่อยจะราคาแพงเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับคนที่งบประหยัดก็จัดฝั่งแคสเนี่ยตามผมได้เลยนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับลงดันได้ PVP ได้นะครับ แต่วอลก็อาจจะได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับด้วยงบประมาณที่เราทำมาขนาดนี้มันสู้ได้หมดแหละนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลง Subway ให้ดูนะครับว่าลงซับเนี่ยมันไหวไหมนะครับผมเดี๋ยวเราตัดคลิปไปที่ตอนเราลงซับเลยนะครับผมโอเคครับโอเคครับผมมาครับเราก็มาอยู่ใน Subway นะครับผมก็กดไปเลยนะครับผม ผมก็อาจจะลงไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ครับเรื่องลงดัน นี่ครับเราก็อีไปเลยแล้วก็ลงดีไปนะครับผม ก็ Overload เป็นเซตที่โกงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน E ได้ระยะไกลนะครับผม อ้าว นี่ขออนุญาตลงดีไปเลยนะครับผม ลงมาปุ๊บ E โดนหมด เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับว่าจะเก็บหมดไหมปึ๊บ นี่ครับก็หมดนะครับ มันค่อนข้างโกงอยู่ครับ Overload เพราะว่ามัน E ไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่าหมดไหมแต่ผมว่าไม่น่าหมด เฮ้ยหมดว่ะเอาเรื่องนะเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ไม่หมดแน่นอนนะครับ ไปลงดีไป อีไปเลยหมั่นไส้หมั่นไส้อีซะ ไปครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะอีได้ไกลขนาดไหนเดี๋ยวอีตรงนี้ อุ้ยจริงๆมันถอยหลังได้อีกนะครับคือมันไกลกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมอะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเรื่องลงซับลงดันอย่างเงี้ย อาจจะสู้คนที่แบบช่ำชองอย่างเงี้ยไม่ได้ครับที่คนที่เขาลงทุกวันอย่างเงี้ยเขาจะรู้เหลี่ยมหนักว้าวเลยพูดเยอะจัดไอ้ทอย ไปแล้วมึง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาหน่อยเฮ้ย ไปละ เดี๋ยวหามุมก่อน เสียเหลี่ยมให้ไอ้ทหารนี่ซะได้ W ใส่ซะ <laughs> โอ้โหอย่างไก่อะผมอะลงอย่างไก่ มาครับผม ทีเลยเอาไม่หมดอีก เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ตั้งหลักก่อนเปิบโอ้โหว้าวไม่พ้นว่าว ไม่พ้นว่าวจริงๆ โอ้โห signature จริงๆว่ะทำ content signature จริงๆ โชว์ไก่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ก็ อย่าไปทำตามผมนะครับอย่างเงี้ย <laughs> ไปครับ ไปครับปั๊มมานาเอาอีกแล้วจะว่าวอีกแล้ว W ไปเลยผมอะมั่วไป มาครับเราก็เจอบอสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอีบอสทีเดียวหายไหมนะครับผม ไปครับ วิ่งหนีมันก่อนหนึ่งทีหันมายิงเรียบร้อยมันหลบได้ เอาอีกแล้วผมอะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ หลบเก่งนัก ก็ทีเดียวนะครับดับนะครับผมดับสลายหายเป็นไอ ก็โอเคครับผมก็ถือว่าลงได้นะครับก็ด้วยดัน ของ Subway มันไม่ต้องใช้ status ที่สูงมากนะครับผมก็ทุกเซตลงได้หมดนะครับยิ่งไรเดอร์ยิ่งอะไรเงี้ยยิ่งไวนะครับผมเพราะว่ามัน E ไวแล้วก็มัน E กว้างด้วยนะครับ มัน E รอบตัววอซามูไรเงี้ยก็ลงได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบอสโจ๊กนะครับว่าเป็นไงนะครับ ไม่ต้องหัวเราะเดี๋ยวทีเดียวรู้เรื่อง ขยับนิดนึง E เลยครับผมเนี่ย ครับก็ประมาณนี้นะครับ วิใบบวกเรียบร้อยเก็บมา เนี่ยค่อนข้างโกงจัดเลยครับเนี่ย overload อะ8 วินะครับผมมันไวจัดนะครับ overload อะ แต่ผมเล่นไก่เองแหละท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับผมไม่เคยลงมันลงไม่เป็นอะ ก็อย่าไปทำตามนะครับผม โอเคครับผมก็ วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครที่ผมเล่นนะครับผมก็ ถ้าใครอยากจะทำตามนะครับผมหรือว่าอยากจะจัดเซตตามนี้นะครับผมก็ ทำตามผมได้เลยนะครับผมก็ หรือว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาอะไรก็ทักมาที่แฟนเพจของผมได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะครับที่คุณผู้ชมถามมานะครับผมก็อะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับอะไรที่ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปถามผู้เชี่ยวชาญมาให้แล้วกันนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับช่องของ Destroyerz นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again นะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ